เออ นี่โอ้โหด้านนี้ถึงขั้นฝังใจว่า Kachaมาแจกให้ถึงมือแถมรู้ด้วยว่าฉันชอบสีชมพูทีมงานเขาบังเอิญหยิบได้ แหม พยายามคิดพยายามคิดเข้าข้างตัวเอง ฉันชอบสีชมพู Kachaรู้ด้วยให้สีชมพูมา ให้สีส้มสีส้มพี่อะไรคะจำได้ไหมคะ พี่เบิร์ดรักทุกคนนะคะแต่พี่เบิร์ดจะไม่มีน้ำมาแจกให้เพราะฉะนั้นช่วงนี้ใครได้แจกก่อนไปเติมน้ำก่อน ไปเติมน้ำได้ก่อนเลย ตอนนี้ค่ะเนี่ยค่ะ สีส้มได้เปรียบนะเดี๋ยวสีอื่นเขาแจกครบแล้วเดี๋ยวไปกรอกน้ำไม่ทันนะ บางคนบอกขี้เกียจลุกกรอกให้ฉันด้วย เอ่อด้านนี้ด้านนี้ wristband wristband อย่าลืมใส่ให้เห็นได้ชัด ใครดูรายการเกมแก๊งเราจะเห็นว่าเรามีการสาธิตแบบการใส่ wristband หลายแบบมาก ถ้าเกิดใครไม่อยากซ้ำใครใครไม่อยากใส่ที่ข้อมือแม่คนนั้นสะพายแล่งไปเลย อ่ะชมพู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 ได้ยี่สิบ ชมพูได้ยี่สิบเราต้องสามัคคีกันหน่อยนะ เพราะว่าเราไม่มีสมาชิกน้อยกว่าเขาสองคนนะต้องทำคะแนนได้เยอะนะเอาชมพูครบแล้วนั่งลง ชมพูครบแล้วนั่งลงชมพูมียี่สิบ เหลือฟ้ากับม่วงฟ้ากับม่วง อ่ะ ใครยัง ใครยังไม่ได้ลงทะเบียนรีบลงทะเบียนใครที่ยังไม่มี wristband wristband ยังไม่ครบด้านนู้นนะคะ ด้านนู้นมีตำแหน่งเดี๋ยวเราตรวจแล้ว wristband ไม่ครบนี้เราไม่ให้เข้า